Galaxy A ห้าห้า ห้า จี เปิดราคาช่วงโปรโมชั่นมาที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อุ้มว่ามันต้องขายดีอย่างแน่นอนนะ นี่เป็นการอัปเกรดนะคะ จากรุ่นที่เป็น RAM แปดกิก ความจุ หนึ่งร้อยสิบแปดกิกเนี่ย ขึ้นมาเป็น RAM สิบสองกิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกให้เลยนะ ยังไม่พอค่ะ ในบรรดามือถือในกลุ่มราคาเดียวกันตอนนี้ อุ้มบอกเลยว่านี่คือมือถือที่สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ดีที่สุด รวมถึงเรื่องของการสั่นเอยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้อุ้มมีทริคนู่นนี่นั่นเนี่ยมาแนะนำกันว่าทำไมมันถึงเจ๋งขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะอุ้มจะเอาตัว Galaxy A ห้าห้า ห้า จี มาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ว่าตอนท้ายนะคะ เดี๋ยวจะมี Galaxy A สามห้า ห้า จี พามาชมกันนิดหน่อยด้วยค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็สเปคเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู Galaxy A ห้าห้า ห้า จี พร้อมๆกันก่อนเลย งั้นมาเริ่มเรื่องแรกนะคะ ก็คือพี่สาวเกาหลีชอบถ่าย โฟร์ เค อันนี้เนี่ยจากประสบการณ์ตรงของอุ้มเลยนะคะ เคยไปดูพี่สาวเกาหลีเนี่ยถ่ายรูปจุดจุดหนึ่งมา เขาเนี่ยได้ภาพออกมาเป็นร้อยๆรูปเลย แต่ไม่เห็นนางกดถ่ายภาพเลยว่ะ สรุปว่านางถ่ายวิดีโอเป็น โฟร์ เค เว้ย เสร็จปุ๊บก็แคปออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มก็เลยมาทดลองนะคะกับตัว Galaxy A ห้าห้า ห้า จี ค่ะ อุ้มเนี่ยถ่ายวิดีโอนี้ออกมา แล้วก็แคปภาพออกมาเป็นตามนี้ หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยมันแคปยากหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่า Galaxy เนี่ย Samsung Galaxy แคปรูปจากวิดีโอ โฟร์ เค ง่ายมากๆ แล้วสิ่งที่ได้นะคะคือเรื่องของความคมชัด คมชัดอย่างเดียวไม่พอทุกคน มันได้อิริยาบถที่หลากหลาย บางทีเนี่ยเราถ่ายแฟนใช่ไหมคะ เขาอาจจะแบบเราอาจจะชอบมุมหนึ่งอะส่วนเขาจะบอกว่าเฮ้ยอยากได้มุมที่เห็นท้องฟ้ามากกว่านี้ อยากให้เข้ามุมข้างมากกว่านี้อะไรแบบนี้ ให้เขาเลือกเองเลย แล้วก็ crop เลยนะคะ คุณจะได้คุณภาพที่ดีด้วยนะ แล้วก็มุมเนี่ยที่ใช่อีกด้วยค่ะ ยังไม่พอตัว Galaxy A ห้า ห้า จี นะคะ จะสามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ทั้งเลนส์หลัก เลนส์ Ultra Wide และกล้องหน้านะคะ ก็คือได้ทุกเลนส์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแรกคือเรื่องของวิดีโอ โฟร์ เค ซึ่งสำหรับอุ้มเองเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าวิดีโอ โฟร์ เค จะต้องเอาไปถ่ายวิดีโอเท่านั้น แต่ณตอนนี้นะคะ สิ่งที่ทุกคนทำกัน ยิ่งเป็นเด็กๆนะชอบมากค่ะ ก็คือการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แล้วมาแคปในรูปแบบนี้นั่นเอง ก่อนจะไปคุยกันเรื่องของการสั่นนะคะ อยากจะให้ทุกคนดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลย โอเค นี่คือสิ่งที่เราได้นะคะ จากการใช้เนี่ย Galaxy A ห้า ห้า จี เครื่องนี้ถ่ายค่ะ สิ่งที่ผมอยากจะเล่าเลยก็คือว่า เออบางทีเนี่ยเราเนี่ยซื้อมือถือมานะคะ แล้วเราก็โอเคมันสามารถถ่าย โฟร์ เค ได้แหละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเวลาเราเปิดกันสั่นปุ๊บเขาเนี่ยบีบเรานะ จาก โฟร์ เค ก็ลงมาเหลือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ อะไรแบบนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องบอกตามตรงนะคะว่า ตัว Galaxy A ห้า ห้า จี เนี่ยตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ต้องการเดินถ่าย Vlog นะคะ หรือว่าเดินถ่ายตามแบบนี้ไม่อยากขึ้น gimbal นะคะ ไม่อยากหนักไม่อยากเสียเงินเพิ่ม คุณก็ใช้เครื่องนี้แหละในการเดินถ่ายได้เลยนะคะ มีความ smooth มากๆ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น มันเกิดจากการที่ฮาร์ดแวร์มันดีด้วย แล้วก็ซอฟต์แวร์มันดีด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับฮาร์ดแวร์ที่เป็น โอ ไอ เอส นะคะ ส่วนซอฟต์แวร์เนี่ยก็มีการอัปเกรดเนี่ยในเรื่อง วี ดี ไอ เอส ขึ้นมาค่ะ ก็เรียกว่าทำให้ถ่าย โฟร์ เค ได้ดีด้วย แล้วก็จัดการเรื่องของการสั่นได้ดีด้วย ไม่ใช่แค่การแบบถ่ายแบบกีฬา extreme อะไรแบบนี้นะคะ มันยังช่วยนะไปถึงการเดินนะคะ เดินไปเดินมา เช่นใครเนี่ยเอาไปนะคะ เป็น Travel Blogger เนาะ คุณเอาไปถ่ายนะคะ อาหารนู่นนี่นั่นก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยทีเดียว และไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคมชัดในระดับ โฟร์ เค นะคะ หรือว่าความสามารถในเรื่องของการกันสั่นทั้ง โอ ไอ เอส วี ดี ไอ เอส มันทำให้เกิดผลลัพธ์นะคะ ที่แตกต่างนั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าถึงมันจะดีแค่ไหนก็ตาม ถ้าผลลัพธ์ออกมาไม่ตรงกับใจเรา หรือว่าไม่สร้างความแตกต่างในโซเชียลณปัจจุบันนะคะ ก็คงเฉยๆใช่ไหมทีนี้เราให้ดูภาพนี้นิดนึง ภาพนี้คิดว่าถ้าเรากดถ่ายรูปคุณต้องใช้เวลาขนาดไหนนะคะ หรือว่าต้องให้นะคะ คุณพี่เขากระโดดอีกกี่รอบนะ ถึงจะได้ช็อตประมาณนี้ค่ะ แน่นอนอันนี้เนี่ยแคปมาจากวิดีโอ โฟร์ เค นะคะ ที่ถ่ายตัวตัว Galaxy A ห้าห้า ห้า จี นั่นเอง ทีนี้สิ่งที่อยากให้ดูค่ะ ก็คือไหนๆก็มาแล้วมาสอนด้วยเลยละกันว่าทำยังไงนะคะ ไหนๆเผื่อใครมาดูแล้วแบบไปซื้อมานะคะ วิธีการนะง่ายๆเลยก็คือสมมุติมันมี moment นะคะ มีวิดีโอ โฟร์ เค แบบนี้ คุณสามารถนะคะกดเลื่อนที่ตรงนี้นะคะ กดที่ด้านล่างเนาะ เอาเดี๋ยวอุ้มทำให้ดูใหม่ กดเข้าไปที่คลิปที่คุณต้องการนะคะ จิ้มหยุดก่อนนะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้กดมาที่ด้านล่างนะคะ ที่มันมีขีดเส้นอยู่นี้ กดหนึ่งที เสร็จปุ๊บนะ ให้เราเลื่อนหาเลย moment ที่คุณต้องการ เช่น อันนี้ชอบไหม ไม่ชอบนะคะ อยากได้เท่กว่านี้ อ่า นี่เอาตอนเริ่มกระโดดไหม ไม่เอา อยากให้ลอยตัวขึ้นไป นี่ลอยตัวขึ้นไป เท่หรือยัง ให้บอร์ดเนี่ยมันตั้งฉากแบบนี้หน่อยนะคะ นี่ประมาณนี้ อ่า อยากให้มันลอยๆเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ได้ไหม ประมาณนี้ชอบแล้วนะคะ ให้กดที่ตรงนี้ มันจะมีรูปนะคะ เป็นการแคปวิดีโอ จิ้มเลย ปึ้ง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วคุณก็ได้วิดีโอนะ เออ ได้ภาพนะคะ ภาพนิ่งที่เกิดจากการ เอ่อ แคปจากวิดีโอ โฟร์ เค ในรูปแบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นลูกเล่นง่ายๆนะ ที่สามารถไปทำได้เองเลยล่ะ และสิ่งที่สำคัญมากๆนะตอนนี้นะคะ ก็คือการทำคลิปของเราให้มีความแตกต่างใช่ไหมเราสามารถเอาเจ้าตัวนี้นะคะ ไปถ่ายวิดีโอแบบเดินไปเดินมาธรรมดาแบบนี้ก็สวยแล้วใช่ไหมได้แสงและเงานะคะ ที่ดูดีมากๆนะ แล้วก็แบบหน้าคนคมชัดนะคะ ทุกอย่างเนี่ยดูดีเอาไปใช้งานต่อได้เลย หรือคุณจะเลือกนะคะทำให้มันแตกต่าง อุ้มเนี่ยไปลองถ่ายดูนะคะทำเป็นช็อตแบบล้มแบบนี้เออ นี่คือถ่ายจาก โฟร์ เค ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค นะคะ จากตัว เอ ห้าห้า ห้า จี เลยนะ ทั้งสองคลิปนี้ เสร็จปุ๊บค่ะ อุ้มเอาไปโยนเข้าคลิป CapCut นะ แล้วก็ทำการตัดต่อเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำให้มันมีซีนเนี่ยที่มีความแตกต่างขึ้นมา อ่ะ อุ้มพาทุกคนไปดูกันนิดนึงว่าอุ้มตัดออกมาหน้าตาเป็นยังไง โอเค อันนี้เนี่ยลองทำให้ดูง่ายๆเร็วๆนะคะ อยากให้เห็นผลลัพธ์ละกันว่า อ๋อ ถ้าเราเนี่ยถ่ายคลิปสั้นๆออกมาแบบนี้นะคะ เป็น โฟร์ เค เสร็จปุ๊บเนี่ยโยนเข้าไปตัดเนี่ยใน CapCut แล้วก็โยนใส่ TikTok นะคะ มันก็จะได้เนี่ยลูกเล่นที่มีความแตกต่างแบบนี้เนาะ สิ่งที่มันดีมากๆค่ะ คือเรื่องของความคมชัด แล้วก็สีสันต่างๆ ซึ่งเราไปปรับต่อได้ง่าย แม้จะเป็นงานวิดีโอแบบนี้นั่นเอง เมื่อกี้เนี่ยคุยเรื่อง โฟร์ เค มาเยอะแล้วนะคะ ขอมาดูภาพนิ่งกันบ้างว่าเป็นยังไงค่ะ ขอสเปคกล้องก่อนเลยละกันนะ ตัวนี้นะคะกล้องหลักจากความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลค่ะ ตัวนี้จะเปลี่ยนมาใช้เซนเซอร์นะคะที่เป็น Sony เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก ค่ะ แล้วก็มี โอ ไอ เอส มาให้ด้วย เลนส์ ultra wide นะคะ สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ เลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้านะคะความละเอียดจะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล คุณภาพที่ออกมาสำหรับงานภาพนะคะ โดยรวมนะสำหรับอุ้มเนี่ยถือว่าทำสีสันได้สดใสนะคะ มีความเป็นซัมซุงแบบเดิมนะ ซึ่งดีมากๆนะคะ ก็คือฟ้าเป็นฟ้านะ เขียวเป็นเขียวนะคะ ถ่ายออกมาได้สวยงามเลยนะ ทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide นะคะ โดยเฉพาะถ้าแบบว่าจัดแสงดีๆนะ หรือว่าแสงมันเข้าตรงๆนะคะ ก็จะได้ feeling ที่แบบเออ นี่แหละที่ถูกต้องที่ควรนะคะ ของทางซัมซุงเลยนะ รวมไปถึงนะคะ skin tone skin tone นะคะอันนี้ไปลองถ่ายบนดาดฟ้าดูนะ ก็ skin tone สวยงามเนาะ การตัดขอบถือว่าทำได้โอเคนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าให้มัน strong มากนะคะ ก็พยายามเนี่ยเลื่อนมาอยู่ที่ประมาณสองประมาณสามนะคะ มันจะกำลังสวยเลยอ่ะไม่ใช่แค่ช็อตพวกนี้เองก็ตามค่ะ จนไปถึงนะนิ้วไปลองถ่ายมานะคะ ใช้เลนส์ ultra วง ultra wide ถ่ายนะคะ ก็สวยงามแบบนี้นะตัดขอบนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยดีเลยนะคะ แต่ว่าเบลอหลังเนี่ยมันอาจจะมีบางจุดนะที่อุ้มยังรู้สึกว่าแบบเอ้ยเบลอแปลกๆไปบ้างนะคะ ถ้าเทียบกับเพื่อนๆนะเลนส์ ultra wide ถ่ายได้สวยนะคะ ตามที่เห็นกันอยู่นะตอนนี้นี่เลนส์หลักนะคะเลนส์ ultra wide แสงดีๆเนี่ยถ่ายสวยเลยทีเดียวค่ะ แต่จริงๆเนี่ยภาพในเวลากลางคืนหรือว่าแสงน้อยเนี่ยก็สามารถถ่ายออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าไฮไลท์สำคัญที่อุ้มเนี่ยชื่นชอบในมือถือ Samsung มากๆเลยก็คือลูกเล่นต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มี Object Eraser นะคะ สามารถลบวัตถุที่ไม่ต้องการได้ แล้วก็ยังสามารถนะคะทำเนี่ยอันนี้อุ้มแคปมาจากวิดีโอใช่ไหมแล้วอุ้มเนี่ยจะเลือก Edit ที่ตรงนี้นะคะ สิ่งที่อุ้มจะทำก็คืออุ้มเนี่ยจะกดเข้าไปที่ฟิลเตอร์นะจิ้มปุ๊บนะคะ จะกดบวกตรงนี้เลย เสร็จปุ๊บนะคะ จะดาวน์โหลดฟิลเตอร์ก็ได้ หรือว่าจะ create filter เองก็ได้ค่ะ อุ้มเนี่ยแคปมาจากตัว CapCut นะคะ ชอบสีประมาณนี้เนาะ อุ้มจิ้มเลย จะเอาสีแบบนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะทำการเปลี่ยนนะ ตัวภาพของเราเนี่ย อุ้มกด create ได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นโทนแบบที่เราต้องการนะคะ เพิ่มลดได้ตามที่เราต้องการเช่นเดียวกัน รู้สึก เฮ้ย ภาพนี้อยากให้มันมีอะไรอะไรขึ้น ก็ดึงนะคะ โทนให้มันอมเขียวขึ้นมา ประมาณนี้หน่อยค่ะ อันนี้คือลูกเล่นที่สำคัญที่สามารถทำได้บนตัวนี้เลยนะ อันนี้คืออีกหนึ่งรูปแบบนะคะที่เราใช้งานกันบ่อยๆเลยก็คือใช้กล้องหลังเนี่ยในการถ่าย vlog นะโดยการหันหน้าตัวกล้องหลังเนี่ยเข้าหาตัวเราเองนะคะก็จะได้มุมมองที่กว้างกว่านะก็คือ ศูนย์จุดห้า เท่าแบบนี้ค่ะแล้วก็แสงต่างๆสีต่างๆเนี่ยมันก็จะเก็บได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะด้วยความนิ่งนะและสามารถถ่ายระดับ โฟร์ เค ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยแบบนี้ มาคุยถึงเรื่องของ performance บ้างว่าเป็นยังไงนะคะ จะบอกว่า Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ เอาเรื่องว่ะทุกคน ตอนแรกเนี่ยคิดว่าแบบเอ้ยอาจจะแบบโดน underrate ไปเยอะนะคะ แต่ว่าของจริงดีนะ อุ้มเนี่ยเอามาเล่น Free Fire นะคะ นั่งเล่นอยู่ทั้งวันเลยวันนี้ ปรากฏว่าทำเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีด้วยนะ อุ้มเนี่ยขอเปิดไฮไลท์ให้ดูนิดนึงละกัน อันนี้อุ้มอัดเอาไว้นะคะ ตอนอุ้มเล่นจริงนี่ก็คือแบบ finale มากอ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังมั่งด้วยนะเอาไปดูกัน เออตัวนี้เองนะคะจะมาพร้อมกับการระบายความร้อนตัว Vapor Chamber ใหญ่มากนะ ขนาดถึงแบบ สองพันแปดร้อย นะคะ square มิลลิเมตรนะ ก็ใหญ่ขึ้นเนี่ยถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นกันนะคะ ก็คือคุณภาพเสียงดีมากนะ อุ้มเนี่ยเปิดเสียงนะคะ สุดนะ จนถึงเกือบๆสุดเนี่ย คุณจะสามารถรู้เลยจากฝีเท้าได้นะคะว่าคู่แข่งของเราเนี่ยกำลังมาทางไหนค่ะ แล้วก็ถือว่า Touch Sampling Rate เนี่ยทำได้ดีนะในการแบบว่ากดนะคะ เล็งกดยิงนะทำได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมากับแบตนะขนาดอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบชาร์จนะ ก็จะเป็นชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์แอบเสียดายนิดนึงนะคะ ถ้าชาร์จได้เร็วกว่านี้เนี่ยจะเลิศมากๆเลยนะ แต่ก็ลำโพงตัวนี้นะคะ ให้ลำโพงที่เป็นสเตอริโอมานะ เหมือนที่บอกไปว่าเสียงมันออกจากทั้งสองข้างนะคะ ก็จะช่วยฟังได้แหละว่า เอ๊ะ มันมาจากทางไหนนะคะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้ และสำหรับเรื่องของ RAM กับ ROM นะคะ ก็เหมือนที่บอกไปจะมีนะคะ สองรุ่นให้เลือกด้วยกันนะ ก็จะเป็นรุ่น RAM แปด นะคะ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ แล้วก็ RAM สิบสอง นะคะ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ย คุณจะได้อัปเกรดขึ้นไปอัตโนมัตินะคะ ก็แนะนำให้ซื้อเนี่ยในช่วงนะคะ ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะ ก็จะเลิศแบบนี้นะคะ อ่ะคุยเรื่องหน้าจอไปเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยขนาดอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะคะ หน้าจอจะเป็น Full เอช ดี Plus นะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ Panel จะเป็น Super AMOLED Display นะคะ ให้สีสันที่ดีงามมากๆค่ะ เป็นจอตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จอตรงแบบนี้เลยก็เรียกว่าเวลาที่เราไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมเองก็ตามนะคะ หรือว่าการใช้งานอื่นๆใดๆค่ะ ก็ทำให้รู้สึกจับถนัดมือมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูวัยรุ่นขึ้นนั่นเองค่ะ ถามว่าขอบๆเนี่ยหนากว่าเพื่อนๆไหมก็ต้องยอมรับว่ายังหนากว่านะ ยังถือว่าหนากว่านะคะ ก็เป็นเรื่องที่ทาง Samsung เนี่ยอาจจะต้องพัฒนากันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องของหน้าจอนั่นเองค่ะ Refresh rate ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ แล้วก็ดันความสว่างสูงสุดเนี่ยได้ที่พันนิตค่ะ อุ้มเอาไปใช้กลางแจ้งเนี่ยถือว่าสว่างใช้ได้นะ เออ แล้วก็เออด้วยความที่ช่วงนี้อากาศร้อนจัดมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ออกไปถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยถือว่าเย็นเร็วนะ เย็นเร็วกว่าที่คิดเอาไว้เยอะมากนะคะ ก็น่าจะตอบโจทย์เนี่ยพี่ๆเผื่อเป็นพี่ๆไรเดอร์เนาะเอาไปใช้งานนะคะ ไปรับงานเล่นเกมด้วยนะคะ ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วย หรือว่าพี่ๆท่านอื่นๆนะคะ เอาไปเรียนนะ เอาไปทำงานเนี่ยก็น่าจะ work มากๆเลย งั้นถึงเวลานะคะจะเอาน้อง Galaxy A สามห้า ห้า จี มาอวดโฉมกันแล้ว เดากันดีกว่าว่าเครื่องไหนอ่าน่าจะจำกันได้จาก wallpaper นะคะ ฝั่งซ้ายมือคือ Galaxy A สามห้า ห้า จี ขวามือนี่คือ Galaxy A ห้าห้า ห้า จี ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าหน้าจอด้านหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ทั้งขนาดนะคะ ขนาดทั้งคู่เนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะคะ ความละเอียดเนี่ยจะเป็นระดับ Full เอช ดี Plus ค่ะ Panel เป็น Super AMOLED Display เท่ากันเนาะ หน้าจอเป็นสไตล์แบบว่าจอตรงแบนแบบนี้นะคะ มีกล้องอยู่ด้านบนนะเหมือนกันเลย Refresh rate นะคะ เท่ากันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะ แล้วก็ความสว่างสูงสุดนะคะที่ หนึ่งพัน นิตค่ะ
สำหรับหน้าจอก็จะเป็นกระจก Gorilla Glass Victus นะคะ
ก็เรียกว่ามีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังนะคะ ก็วัสดุเนี่ยจะเป็นกระจกเหมือนกันแล้วเนาะ จะแตกต่างกันนะคะ ที่ตรงด้านข้างตรงนี้นิดนึงค่ะ วัสดุของตัว Galaxy A ห้า ห้า จี นะคะ จะเป็นโลหะเนาะ เวลาที่เราจับนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันแน่นกว่านั่นเองค่ะ น้ำหนักก็เลยแตกต่างกันด้วยเนาะสำหรับตัว เอ ห้า ห้า จี ค่ะ ก็จะหนักกว่าหน่อยนึง อยู่ที่ สองร้อยสิบสาม กรัมนะคะ เทียบกับตัว เอ สามห้า ห้า จี นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัมนั่นเองค่ะ ทั้งคู่นะคะจะกันน้ำกันฝุ่นค่ะอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ค่ะ ก็สามารถเอาไปเล่นนะสงกรานต์ได้สบายๆเลย และสำหรับดีไซน์นะคะ ปีนี้ก็มีการอัปเกรดขึ้นมาก็คือด้านข้างเนี่ยเขาจะทำเป็น curve ลงมา เอาจริงเนี่ยก็แอบรู้สึกว่าจับแล้วรู้สึกบางขึ้นนะ เพราะว่ามันจะตรงเนี้ยเว้าลงไปนะคะ ก็จับถนัดมือมากยิ่งขึ้นนะคะ กดปุ่มต่างๆเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เองนะคะสำหรับทั้งคู่เนี่ยก็จะใช้นะคะการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยที่ด้านข้างตรงนี้เนาะเออตัวนี้จะมาพร้อมกับแบตนะคะขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์เหมือนกันเนาะชาร์จเร็วนะคะ ยี่สิบห้า วัตต์เท่ากันด้วย สิ่งที่แตกต่างอย่างหนึ่งค่ะก็คือตัว เอ ห้า ห้า จี นะคะจะมากับ Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ ส่วนนะคะตัว เอ สามห้า ห้า จี ค่ะจะเป็น Exynos หนึ่ หนึ่งสามแปดศูนย์ นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับ RAM กับ ROM นะคะสำหรับรุ่นนะตัว ห้าห้าห้า จี นะคะ ก็จะมีให้เลือกมากกว่าเนาะมี แปดหนึ่งสองแปด กับ สิบสองสองห้าหก นะคะสำหรับตัวเล็กนะก็จะเป็น แปดหนึ่งสองแปด นะคะ ทั้งคู่สามารถใส่ micro เอส ดี card เนี่ยเพิ่มได้นะคะ สูงสุดที่หนึ่งเทราไบต์นั่นเอง มากันที่กล้องกันบ้างนะคะ ทั้งคู่เนี่ยจะมากับกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างที่ตัวเซ็นเซอร์ Galaxy เอ ห้า ห้า จี ค่ะ จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก นะคะ ส่วน เอ สามห้าห้า จี จะเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง นะคะ ก็จะแตกต่างกันเรื่องของเซ็นเซอร์ด้วยสำหรับเลนส์ Ultra Wide นะคะ Galaxy A ห้าห้า ห้า จี เนี่ยจะมาพร้อมกับความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัว สามห้าห้า จี นะคะ จะมากับความละเอียดเอ่อแปด ล้านพิกเซล macro เท่ากัน ห้า ล้านนะคะ แล้วก็กล้องหน้าตัวนี้เนี่ยจะดีกว่าเยอะมากนะคะ ก็คือ สามสิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ เทียบกับตัว เอ สามห้าห้า จี นะคะ จะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนั่นเอง วิดีโอนะคะก็จะสามารถถ่าย โฟร์ เค อย่างตัวนี้เนี่ยครบทุกเลนส์นะคะ ก็คือเลนส์หลักนะคะ เลนส์ Ultra Wide แล้วก็กล้องหน้านะ ส่วนอันนี้นะคะจะสามารถถ่าย โฟร์ เค นะ เอ สามห้าห้า จี โฟร์ เค เนี่ยจะได้นะคะที่กล้องหน้านะคะกับเลนส์หลักนะคะ ตัว Ultra Wide จะไม่ได้เนาะ
และทั้งคู่จะถ่ายวิดีโอที่เป็น Super เอช ดี อาร์ ที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส
สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวมาสรุปราคาให้ฟังกันนิดนึงแล้วกันค่ะสำหรับตัว Galaxy A ห้า ห้า จี ตัวนี้นะคะ ราคาเนี่ยรุ่น RAM สิบสอง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะสำหรับรุ่น RAM แปด นะคะ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรุ่นนี้นะคะตัว Galaxy A สามห้า ห้า จี ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมากับราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถไปหาเลือกซื้อได้ตามช่องทางต่างๆได้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนดูมาทั้งทีคุณจะต้องได้ส่วนลดพิเศษแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวด้วยนะสำหรับตัว Galaxy A ห้าห้า ห้า จี เครื่องนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะได้โปรโมชั่นเนี่ยทั้งหมด สอง ต่อเลยนะ ต่อแรกนะคะก็คือคุณจะได้อัปเกรดเนี่ย RAM ROM ค่ะ จาก แปดหนึ่งสองแปด เนี่ยขยับขึ้นไปเป็น สิบสองสองห้าหก นะคะ อัตโนมัติให้เลย ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ และอีกต่อหนึ่งก็คือคุณจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าร้อย บาทนะคะ กลายเป็นจ่าย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คุณจะได้ Galaxy A ห้า ห้า จี นะคะ รุ่นที่เป็น RAM สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ เอาไปเลยนะที่ราคานี้สำหรับเองเนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ควรจะสั่งจองกันด่วนๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะอุ้มขอฝากเนี่ยทั้งสองตัวไว้ค่ะอุ้มว่าใครนะที่กำลังเล็งมือถือสำหรับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอนะคะทำ vlog นะถ่าย โฟร์ เค จนไปถึงนะคะการไลฟ์สดต่างๆนานาตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะเหม็งมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอุ้มขอฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ